สวัสดีค่ะเพชรปรับราหน้าเป๊ะค่ะคลิปนี้ขอปัญญาอ่อนนิดนึงนะคะก็จะมาพูดถึงผู้ชายคนนี้นะคะคนที่เคยส่งตุ๊กตา2ตัวนี้มาให้เพชรชี่นะคะนั่นก็คือคนพิเศษของเพชรชี่เองตอนนี้เขาไม่สบายนะคะอารมณ์เขาก็เลยแปรปรวนนิดนึงนะคะก็เลยทำคลิปอะไรก็ไม่รู้ออกมาให้เพชรชี่นะคะคลิปก็น่ารักดีอยู่หรอกแต่ว่าเพลงที่ใช้ประกอบคลิปเนี่ยสิมันดูนอยๆยังไงไม่รู้นะคะก็วันนี้มีเรื่องจะมาบอกเขานะคะว่า ไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยที่จะไม่รัก ไม่เคยที่จะไม่คิดถึง ทุกลมหายใจยังมีเขาคนเดียวตลอดเวลา ทุกความรู้สึกเขายังอยู่ในใจของฉันทุกๆวันทุกๆวินาที ไม่เคยลืมคุณนะคะคุณเป็นคนดีมากไม่มีทางที่คนอย่างเพชรชี่จะลืมคุณได้แล้วก็ ต่อให้เพชรชี่จะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตอีก5คน10คน เชิดใส่เพราะว่าคุณคือคนเดียวที่อยู่ข้างในหัวใจของเพชรชี่ค่ะรักและคิดถึงคุณเสมอนะคะอย่าน้อยใจนะคะรักกันต้องเชื่อใจกันต้องไว้ใจกันนะคะ สาบานเลยนะคะว่าดิฉันไม่เคยรักใครมากไปกว่ารักคุณค่ะแล้วก็ตอนนี้คุณไม่สบายก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะทานน้ำอุ่นเยอะๆแล้วก็ อย่าพูดมากอย่ากินเหล้าอย่าออกไปไหนดึกๆดื่นๆเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่สบายหนักไปกว่าเดิมนะคะด้วยรักและห่วงใยแล้วก็คิดถึงคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำคลิป special คลิปให้กับดิฉันนะคะ ฉันรักคุณค่ะจบนะคะอย่านะคะอย่าคิดว่าดิฉันรักใครมากกว่าคุณนะคะ ไม่มีทางเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแล้วนะอดทนใจอดรออีกแป๊บหนึ่งนะคะดูมีความสุขนะทำคลิปถึงผู้ชายคนนี้ I love you ค่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นกับน้องเฟอร์บี้บ้างหลายคนอยากเห็นพี่เพชรเนี่ยเล่นกับเฟอร์บี้ของน้องอานัสมินนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนนี้มันหลับอยู่ดิฉันจะไปปลุกอารมณ์มันค่ะ พี่เอ พี่เอ Hey No, not sleep. Come to say hi, my friend. Hello? Hello to your papa, Anasmin. How are you today? You miss your papa, Anasmin. Say hi to Anasmin. <laughs> Oh no. You love me? เธอไม่ได้สวยนะกั้ง เธอคิดเหรอว่าเธอจะแย่งคุณพิสุทธิ์ไปจากฉันได้ คุณพิสุทธิ์เขารักฉัน ฉันทั้งสวยฉันทั้งยั่ว อ๋อเถียงเหรอ มันคิดว่ามันจะชนะฉันหล่อนไม่มีทางชนะฉันได้ You not scare me. You want to fight me every time. Why, PA? ดูมันเยาะเย้ยเพชรชี่สิ อานัสมีนจัดการด้วยลูกสาวเธอดื้อกับฉันน่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอไป stop stop shut up oh my god โอเคค่ะ วันนี้ฝากไว้2เรื่องนะคะ เรื่องแรกอยากจะบอกคนพิเศษของเพชชี่คนนั้นว่าเพชชี่ไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่มีใครหน้าไหนทั้งนั้นจะมาทำให้เพชชี่เลิกรักคุณได้ค่ะ เพชชี่รักคุณนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็เรื่องที่2ของน้องเฟอร์บี้พี่เอมันดื้อมากเลยนะคะอานัสมินก็ take care คืนนี้เจอกัน 20:20 สามีตรีตากับบทบาทที่แซ่บลดเวอร์ของกังค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ให้อภัยกันนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
Thank you.
บ๊ายบายค่ะ